ตอบได้ไหมครับว่าเสียงที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ครับเป็นเสียงของตัวละครตัวไหนครับในดิสนีย์นะครับผมอยากจะบอกว่าตัวละครนะครับทั้งหนังแล้วก็การ์ตูนของดิสนีย์เนี่ยเยอะมากครับคัดมาสี่เสียงครับแล้วตอบได้ไหมว่าเสียงเหล่านี้ครับคือเสียงของตัวละครตัวใดแต่เป็นเสียงไทยครับพร้อมแล้ว เริ่มเลยฮะ มาแล้ว
ข้าก็มี ของขวัญจะมอบให้แด่พระธิดา
คืนนี้เป็นความผิดฉัน ฉันกดดันเธอฉะนั้น ฉันจึงเป็นคนที่ควรออกไปตามเธอ
เสียใจด้วยซีซูแต่โลกเป็นแบบนั้นไปแล้ว ท่านไว้ใจใครไม่ได้
ฐานะทหารข้ารู้เจ้าต้องภักดีและเที่ยงธรรม
จบแล้วครับกับเสียงที่คุณได้ยินครับตอบได้เลยครับคอมเมนต์ได้เลยครับก่อนเฉลยครับ มาเฉลยกันเลยครับและเสียงแรกครับ
ข้าก็มี ของขวัญจะมอบให้แด่
เป็นเสียงครับของตัวละครมาริฟิเซนครับจากเรื่องมาริฟิเซนนะครับผมพากย์เสียงไทยโดยคุณยายาหญิงนั่นเองครับ
โกรธใช่ไหมะ
ไม่โกรธ และเพื่อแสดงว่าข้าไม่ได้คิดร้ายเลย ข้าก็มี ของขวัญจะมอบให้แด่พระธิดา
ไม่ เราไม่ต้องการของขวัญจากเจ้า
และเสียงที่สองครับ
คืนนี้เป็นความผิดฉัน ฉันกดดันเธอฉะนั้น
เป็นเสียงของเจ้าหญิงอนาครับน้องสาวนะครับในเรื่อง
ฉันจึง
Frozen นะครับผมพากย์เสียงไทยโดยคุณหนูนาเนกธิดาครับ
มันเป็นอุบัติเหตุ เธอกำลังตกใจกลัว เธอไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้มีเจตนาร้ายเลย คืนนี้เป็นความผิดฉัน ฉันกดดันเธอฉะนั้น ฉันจึงเป็นคนที่ควรออกไปตามเธอ
อะไร
จับมาให้ตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้
อันนาไม่ได้นะมันอันตรายเกินไป
เอลซ่าไม่อันตรายหรอกนะ
และเสียงที่สามครับ
ใจด้วยซีซูแต่โลกเป็นแบบนั้นไปแล้ว
เป็นเสียงของรายาครับจากรายา and the Last Dragon ครับพากย์เสียงไทยโดยคุณยายาอุรัสยานั่นเองครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลย หญิงแก่คนนั้นจะทำร้ายฉันจริง
เออ เสียใจด้วยซีซูแต่โลกเป็นแบบนั้นไปแล้ว ท่านไว้ใจใครไม่ได้
ๆ รวมถึงทารกด้วยมา
เออคือ
แกน่ารักจัง ดูสิแก้มยุ้ยหน้าฟัดเบอะ บัดดีฉันซีซู
และเสียงที่สี่ครับ
ฐานะทหารข้ารู้เจ้าต้องภักดีและเที่ยงธรรม
เป็นเสียงของเจ้าหญิงจัสมินครับจากเรื่องอลาดินครับพากย์เสียงไทยโดยคุณดาวโอเกะหรือดาวณภัสสรนั่นเองครับ
ฐานะทหารข้ารู้เจ้าต้องภักดีและเที่ยงธรรม แต่ตอนนี้เจ้าต้องเลือก หน้าที่ไม่ได้มีเกียรติเสมอไป สิ่งที่ยากที่สุด ไม่ใช่การพูดเพื่อต่อต้านศัตรู แต่คือการขัดขืนผู้ที่มีอำนาจมากที่สุด